สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกลวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะในหัวข้อที่ว่าในสายตาเขาเขามองคุณเป็นคนแบบไหนอันนี้เรามาดูในสายตาเขานะไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นจริงๆนะคะมีทั้งหมด4กองนะคะ1 2 3 4เลือกจากปากกานะคะให้นุ่นให้เพื่อนๆตั้งสมาธินะคะคิดถึงหน้าเขาแล้วก็อธิษฐานนะคะ น่าจะได้แล้วเดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่กองแรกเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรกคือปากกาสีน้ำเงินอันนี้นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ4ถ้วย1ไม้เท้าแล้วก็6เหรียญ Hermit คุณเป็นคนที่เหมือนมีเรื่องราวอะไรในใจมีความเศร้ามีความเครียดอะไรบางอย่างนะคะแต่คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนสมบูรณ์แบบเป็นคนที่ มีงานที่มั่นคงชอบทำงานบางครั้งมีความสดใสดูรักธรรมชาตินะคะดูเป็นคนเก่งอ่ะดูเป็นคนเก่งในเรื่องของการงานแล้วก็เป็นคนใจดีชอบทำบุญจิตใจดีนะคะคุณเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนจิตใจดีมากชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ในบางมุมคุณเป็นคนลึกลับโลกส่วนตัวสูงบางคนชอบศึกษาธรรมะบางคนอาจจะมีปรัชญาชีวิตอะหรือแบบดูเข้าถึงยากอะคุณจะมีโลกส่วนตัวของคุณค่ะในสายตาเขาเขามองคุณเป็นแบบนั้นนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่2สำหรับคนที่เลือกกองที่2ปากกาสีชมพูในสายตาเขามองคุณเป็นคนแบบไหน Temperance 8เหรียญ The Star แล้วก็10ดาบ คุณเป็นคนที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเขารู้สึกว่าคุณปรับตัวเก่งคุณกำลังพัฒนาตัวเองในเรื่องของการงานการเงินเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะแล้วก็มีเป็นคนที่หน้าตาโดดเด่นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่ มีสังคมหรือเป็นที่รู้จักของคนในสังคมนะคะแต่คุณอาจจะเคยเสียใจผิดหวังหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ บางครั้งมีมุมของพลังงานความเครียดความเสียใจผิดหวังนะคะเขารู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังอกหักหรือคุณกำลังเสียใจอะไรบางอย่างเนาะแต่คุณพยายามทำตัวเองให้มีความสุขหรือพยายามแบบ วางเรื่องนั้นลงอ่ะหรือคุณอาจจะเคยผ่านเรื่องราวเสียใจจนทำให้คุณอาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องความรักเลยก็ได้เขามองว่าคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนทำงานเก่งมากๆแต่จะไปโฟกัสในเรื่องการงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าคุณเหมือนไม่กล้าเปิดใจในเรื่องของความรักเนาะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะเราจะไปต่อกันที่กองที่3วันนี้เราจะไปเร็วนิดนึงนะ ในสายตาเขาเขามองคุณเป็นคนแบบไหน เด็กถือไม้เท้า The Fool เด็กถ้วย 7ดาบ คุณเป็นคนที่ เหมือนมีอารมณ์ของความเป็นเด็กเนาะ เหมือนจะไม่ค่อยลงมือทำอะไรอะ่ะ เหมือนกับรอเป็นคนชอบรอคอย แต่เป็นคนที่ ชอบการผจญภัยนะ สนุกสนานดูไม่ค่อยจริงจังกับชีวิตอะ่ะ แล้วเวลาคุณรักใครเนี่ย คุณจะเหมือนไม่ค่อยกล้านะคะ ชอบแอบมองซะเป็นส่วนใหญ่ หรือคุณเป็นคนที่ดูมีความแบบเจ้าชู้ ดูมีความแบบมีลับลมคมใน หรือเป็นคนช่างสังเกตก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่อยากจริงจังกับใครก็ได้ ดูแนวเหมือนเป็นคนเจ้าชู้อะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กองที่4สำหรับปากกาสีเทานะคะ ในสายตาเขาเขามองคุณเป็นคนแบบไหน 5ถ้วยนะคะ Hierophant นะคะ Strength นะคะ8ถ้วย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเรื่องราวความเศร้าเสียใจนะคะ แต่คุณเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะก้าวผ่านไปได้นะคะ คุณมีความอดทน คุณมีความ strong แต่คุณเหมือนมีอะไรในใจ หรือคุณมีคนที่อยู่ในใจของคุณแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเรื่องราวของใครบางคนอยู่ตลอดทำให้คุณไม่ค่อยเปิดใจ หรือคุณอาจจะ มีความคิดถึงเรื่องการอยากแต่งงานก็ได้ เขารู้สึกว่าคุณอยากได้ความรักที่มันมั่นคงนะคะ อยากได้ความรักที่อยู่ด้วยกันแบบอดทนนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังคิดว่าคุณแบบ อยากแต่งงานก็ได้นะ เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยถ้าจะแต่งงานกับใครสักคนหรือรักใครเนี่ย คุณจะต้องมีความอดทนมากๆ จนบางทีมันขาดความสุขอะ่ะ เขารู้สึกถึงพลังความเศร้าความหม่นในตัวคุณอะนะคะ แต่คุณเป็นคนใจเย็นนะ เป็นคนใจเย็นมีเหตุมีผลค่ะ อดทนเก่งอดทนมากเกินไปด้วยค่ะด้วยซ้ำในบางครั้งนะคะ เขามองแบบนั้น ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย